คือแปลงนี้นะครับสามสี่ครอบครัวก็จะมีกิน ตลอดช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับ
อืม
แปลง แปลงกินฤดูนี้ก็จะอยู่อีกแปลงแต่แปลงนี้เราหวังว่ามีนาเมษาพฤษภาเราจะกินแปลงนี้หมายถึงพืชหลักก็จะเป็นพวกดอกแคพวกพริกพวกกะเพราโหระพาเพราะฉะนั้นเวลาต่อมาเราก็ไม่เสียประโยชน์ครับเราก็จะใช้วาล์วสองตัว ถ้าเราบอกว่าจะเปิดตัวไกลก่อนเราก็บิดตัวนี้เราจะดูสปริงเกอร์ด้านโน้นนะครับ โน้นนะครับ
ก็ใช้ไฟลนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ถ้าลนถูกที่มันก็จะหมุนแต่ถ้าลนไม่ถูกที่มันจะไม่หมุน เห็นไหมครับ
อ๋อถ้าลนไม่ถูกที่นี่หมายถึงว่ามันนิ่งเลยใช่ไหมครับ
อ่ามันจะนิ่งครับมันจะไปค้านกันมันจะไปขัดกันเนาะเพราะนั้นเวลาลนเราก็แก้ไขได้อันนี้ผ่าศูนย์กลางประมาณสิบเมตร
อืม
ประปาธรรมดา ประปาชาวบ้านเรา
สิบเมตรหมายถึงว่าเราดันความสูงไประดับนี้ฮะ
เอ่อไม่ความสูงก็จะระดับนี้ ต่ำกว่านี้อีกสักประมาณเท่าหัวเราก็จะใกล้เคียงกันแบบนี้ครับแต่ว่าที่อยากให้เห็นก็คือเวลามีพี่น้องมาศึกษาดูงานอยากเกิดการแลกเปลี่ยนเนี่ยอยากให้เขาพูดถึง
อ๋อ
ทำไมต้องต่ำทำไมต้องสูงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะว่าเราใช้ทิศทางเนาะหลังจากไอ้ตรงนี้มันพอแล้วใช่ไหมเราจะดูตัวนี้
อืม
เราก็จะมาปิดตัวเมื่อสักครู่เนี่ยครับ แล้วก็จะมาเปิดตัวนี้ เราไม่เน้น เปียกไหมเนี่ยกล้องอะ กล้องต้องถอยหลังนะครับผมให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวต้นกล้องต้องถอยหลังแล้วป้อมสังก็เปียกด้วยแหละ ดูนะครับว่ามันจะหมุนด้วย ถ้ามันไม่นั่น
อันนี้ตัวนี้ไม่ได้ลนใช่ไหมครับ
นะตัวนี้ไม่ได้ลนเราให้ดูเนื่องจากว่าถ้าไม่ได้ลนเนี่ยการเขี่ยน้ำเนี่ยมันจะเป็นช่องอยู่ระหว่างรัศมีเนี่ยมันจะไม่เปียก
ครับ
แต่ถ้าเรา ไปจี้นิดๆมันก็จะเปียกตั้งแต่เปียกตั้งแต่ติดติดโคนมาถึงนี่นะครับก็เลือกเอา ระหว่างกลวยกลวยข้างในที่เป็นตัวหมุนระหว่างตั้งกับแบนมันจะมีสองสองสองชนิดนะครับ ยี่ห้อนี้มันจะมีหัวสีเหลืองกับหัวสีเขียวๆอย่างเงี้ยก็เลือกเอานะครับเลือกเอา จริงๆบางคนเขาซื้อกับลูกหัวละแปดบาทประมาณนี้แต่ว่าเทคนิคอยู่ที่การใช้งานปรับเอา
อืมครับ
เราจะวางต่ำๆก็ได้เมื่อสักครู่นี้เราดัดแต่นี้ไม่ดัดก็ได้นะครับแต่ว่าระหว่างช่องกลางเนี่ยจะมีปัญหามันจะมาเปียกเป็นเหมือนกับเรากลางร่มนะครับเราก็ต้องดัดเอาเนาะอันนี้เป็น เรื่องราวของเขาเรียกอะไรระบบการจัดการ
ครับ
เราจะอาจจะหลีลงเล็กๆนะครับ เหมือนกัน
อ๋อโอ้ลุงเหลิมน่าจะหลีต้องนานแล้วอะ
<laughs> คือเอ่อเราพยายามเสนอทิศทางหรือทางเลือก อะไรที่มันง่าย อย่างประปาเนี่ยถ้าเราบอกว่าใช้ไฟฟ้าใช้อย่างอื่นเนี่ยแพงกว่าประปาเยอะมากเราเคยบอกว่าเฮ้ยคอลีนมันจะงามไหมที่ไปประปาใหญ่ๆเราก็เห็นแบบนี้ครับพริกเม็ดเต็มอย่างนี้แหละอันนี้เราเก็บผักรุ่นแรกออกแล้วก็รุ่นนี้เราปลูกใหม่นะครับกำลังงอกก็มีเพราะว่าเราจะกินช่วงประมาณมีนาเมษานี่คือหนึ่งวันกินสามมื้อสามสิบวันเก้าสิบมื้อเราต้องมีกิน
อืม อืม
ถ้าเราไม่มีกินเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอก็คืออาจจะไปซื้อเข้ากินอาจจะมีตุ้งมีตังแต่ความปลอดภัยจะมากน้อยเท่าไหร่อันนั้นต้องไปวัดกันเอา
อันนี้ก็กินทั้งปีเลยนะครับแปลงแค่นี้กินทั้งปี
ใช่ ครับก็จะมีดอกแคชะอมหลักๆดอกอัญชันกะเพราโหระพาอย่างเงี้ยครับเป็นประเภทประเภทพืชหลักๆมะเขือเทศที่พี่น้องอีสานเข้าไปตำส้มเมื่อที่เราทานข้าวกันเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็
อืม
สิ่งที่มีความจำเป็นตะไคร้ข่าพวกนี้จำเป็นทั้งหมดอันนี้คือระบบจัดการทั้งหมด
อืม
ถ้าเราไม่เห็นแม่แบบ คิดไม่ออก
นึกภาพไม่ออกครับ
ใช่แล้วถามว่าทำไมต้องคิด ต้องคิด ถ้าไม่คิดก็ไม่มีจะกินอ่ะ ต้องคิด นะครับ ก็ฝากนะครับ สิ่งที่เราคิดแล้วเนี่ยเอาไปทำเลย แต่ คิดแล้วบอกว่าเดี๋ยวนะ
อืมมโนแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการมโนแล้วฮะ <laughs> คือดูแล้วนะเพื่อนๆนะฮะดูแล้วก็ถ้ามีพื้นที่ไหนที่พอจะทำได้ทำเลยครับผสมผสานพืชผักสวนครัว
ครับ ใช่ หน้าบ้านหลังบ้าน
นะฮะอ่าครับเอาไว้กิน
ทั้งไม้ดอกไม้ประดับปนกับอาหารการกินก็ได้นะครับ
อืม อยู่นี้ไปซื้อของในตลาดเลยแล้วระมัดระวังนะดูเลยครับ
ใช่
ไม่มีรูเลยฮะผักขนงคะน้ากลัวมากครับเรื่องยานั้นปลูกเองสบายใจกว่าครับ
ครับ
นะฮะโอเคฮะนั้นท้ายสุดนี้นะครับเพื่อนถ้าฝากไว้หน่อยนะครับว่า
ครับ
เรามีพื้นที่นิดนิดหน่อยก็ทำเลยครับเพื่อว่าไว้กินได้ทั้งปีนะครับยัง
ใช่ ทุกอย่างเราจัดการได้แต่
ครับ
ดูที่แม่แบบที่มันสามารถ เอาออกไปใช้ได้
ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อน